ต่อกันที่ทางด้านสถานกงสุลใหญ่ณเมืองโกตาบารูค่ะ จับมือสอบต.คนทัพห้าหน่วยงานหลักเปิดให้บริการเชิงรุก ประชาชนพร้อมค้นหาคนไทยไร้สัญชาติที่ตกหล่นในรัฐกลันตันค่ะ สถานกงสุลใหญ่ณเมืองโกตาบารูประเทศมาเลเซียรวมกับศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้จัดกิจกรรมการแก้ไขปัญหาบุคคลไม่มีสถานะทางทะเบียนราษฎร์ร่วมกับโครงการกงสุลสัญจรโดยมีพันตำรวจโทวรรณพงษ์คชรักษ์เลขาธิการสอบต.พร้อมด้วยนายภาสิทธิ์จูทพุทธิกงสุลใหญ่ณเมืองโกตาบารูนางสาวปิติการสิทธิเดชกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติร่วมพบปะประชาชนที่เดินทางมารับบริการเป็นจำนวนมากณวัดกงและสุยอำเภอกัวมูซังรัฐกลันตันประเทศมาเลเซียค่ะ
ภายในงานนะคะมีการให้บริการเชิงรุกประกอบด้วยการทำหนังสือเดินทาง การรับจดทะเบียนสูติบัตรมรณบัตร การรับลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการ ตรวจสารพันธุกรรม ดี เอ็น เอ เพื่อช่วยเหลือบุคคลที่ตกหล่นทางทะเบียนราษฎร์ในมาเลเซียค่ะ ตลอดจนการให้คำปรึกษาด้านการแพทย์ รวมถึงตรวจสุขภาพเบื้องต้นแก่คนไทย โดยรัฐบาลไทยนะคะได้ให้ความสำคัญกับคนไทยทุกคนที่ไม่ว่าจะอยู่พื้นที่ใด หน่วยงานภาครัฐจะเข้าถึงได้ทุกพื้นที่ เพื่อให้พี่น้องประชาชนที่ไม่เคยได้รับโอกาส ให้สามารถเข้าถึงสิทธิขั้นพื้นฐานต่างๆที่กฎหมายกำหนดได้ ทั้งนี้นะคะ กิจกรรมกงสุลสัญจร จะมีกำหนดจัดขึ้นณสถานกงสุลใหญ่ เมืองโกตาบารู ประเทศมาเลเซีย ระหว่างวันที่สิบขอไปค่ะ ระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด ถึง ยี่สิบเก้า พฤษภาคมนี้ เพื่อดำเนินการตรวจสารพันธุกรรม ดี เอ็น เอ และคัดกรองบุคคลที่ไม่มีสถานะทางทะเบียนราษฎร์ในประเทศมาเลเซียต่อไปค่ะ